ตอนนี้
ก็สุดทำนะครับ
line up ครับผม
ชอบ crosshair เขามากนะ
ใช่ครับผม crosshair นี่คือใส่แว่นใช่ไหม
อะไรที่
อ๋อไม่ใช่
<laughs> ไม่เห็นเท่าไหร่
โอ้แล้วแต่ครับนีซอนโอ้แล้วก็จะทำก็อาเทไปหนึ่งครับผมได้ไปหนึ่งแล้วครับในวันนี้
แล้ว
แล้วตอนนี้โชบี้โดนหมากัดครับผมโอ้โหแต่เอ็กโตเดดี้ trade ได้แล้วโชบี้ได้ไปอีกสองครับผมโอ้โหเราได้สามครับผมแล้วนีซอน
โอ้โห
trade ได้แล้วนี่โอ้โห
เก่ง
แล้วนี่นะครับเป็น รอนนี่โอดี้เจครับผมโอ้โหเป็นคนได้ทีมสุดท้ายไปแล้ว ไม่มีใครไม่มีใครครับผม
และโชบี้ไหลไปแล้วนะครับตอนนี้อยู่ใน และโชบี้คิวในทางของฮาร์ดไปนะครับ และเป็นทางของแพ้สะกดยังไงนะครับที่ขึ้นนำไปก่อน3-2 กับ ปืน น้อยๆนะครับ 50 ออกมาในทาง B โดดลงมาแล้วแต่ไม่เจอใครครับแล้วโดนเอ็กซ์ตร้าเนี่ยได้ยิงอ้าวเจคอบเก็บไป1ครับแล้วนี่โอลิเจ็ตเก็บเอ็กซ์ตร้าเนี่ยอ้าวแล้วนี่นิกซอนเก็บเจคอบไป trade กันครับ trade กันไป trade กันมา เอาละฮาร์ดครับเก็บตอนสุดท้ายไปอ้าวแล้วได้หนึ่งอีกครับผมโอ้โหเก็บฮาร์ดไปอีกครับ double kill จะคาชไหมจะคาชไหมจะคาชหรือเปล่าอ้าว และกลายเป็นในทางของแพ้สะกดยังไงครับที่เก็บคลัชไปได้นะครับแล้วนี่หมาไปเจอไหมเจอครับกัดโดนจะตายไหม
ครับผมโดนกันครับ
จะตายไหม นิมเฟียครับแล้วนิมเฟียโดนยัดครับโชบี้ headshot นิมเฟียไป
หนึ่งครับผม ครับผม
แล้วก็เป็นทางของ
ได้วางตียึดสายเรียบร้อยครับผมแล้วก็ทำได้หนึ่งโอ้โหแต่เบิร์ด
แพ้สะกดยังไงครับที่ใช้ล็อกดาวน์ไป
คอยดูเจอ
แล้วฮะโดนแล้วนี่โอลิเจ็ตเก็บแล้วโดน trade ไปโดยอาร์เซเว่นนะครับแล้วเจคอบเก็บ แล้วกลายเป็นเจคอบนะครับที่ได้ double kill นะครับ ทั้งบูมบอททั้งหมาแล้วโดดเลยครับแล้วโดดเลย แล้วเจอ
ได้หนึ่งครับผมโจบี้ได้หนึ่งครับ
นิกซอนนะครับเก็บไปได้ โชบี้เอาไงครับ
โจบี้กับอาร์เซเว่น
เจอไซเฟอร์แล้ววัดกันไหมแล้วเก็บในทางของไซเฟอร์ไปได้
จังหวะนี้ครับแซงเรียบร้อยแล้ว
ดีมาก โดดอ้าวโชบี้นะครับ double kill ทั้ง บิมสโตนและฮาร์ดไปครับตอนนี้3-2แต่ว่า เลือดเต็มนะครับอีกฝั่งหนึ่งแพสกดไงเลือดเต็มนะครับแล้วโดนยิงหัวไปนิซอนเก็บก๊อตสุธรรมนะครับ
และนีซอนนี่ แม่นมากครับผมหัวแตก
ฮาร์ดครับเจอไหมเอ้า เจคอบ double kill นะครับผม win นี้กลายเป็นของแพ้สะกดยังไงไปนะครับ
เรียนของตาก้าครับผม
นี่เดสเก็บตัวถือ spike ไปได้แล้วครับเอ็กซ์ตร้าเนนารีแล้วโดนโชบี้ ฮาร์ดนะครับพุทธิเปีย แล้วเจอไหมซ้ายเจคอบเก็บเอ็กซ์ตร้านี่ไปแล้วแล้วนี่เจเก็บไนซอนครับ headshot ทั้งคู่ เหมือนอ้าวแล้วเจคอบได้ไปอีกหนึ่งนะครับฮาร์ด แล้วมั่วแล้วครับนิมเฟียต้องหนีแล้วครับเอาแต่หนีไม่ไหวนะครับโดนระเบิดของโชบี้ไป กลายเป็น
ยอดมากเลย
11-8 นะครับ และฮาร์ดปาระเบิดไปข้างหลังครับเจคอบเก็บ
โอ้โหแล้วเจอความตัดได้สอง
ไอ้เจ้า double kill นะครับทั้งนิซอนและอาร์ตฮาร์ดนะครับ แล้วเอา GK นะครับโดน swarm grenade แล้วโดน นี่จะเข้าไหมอ่ะแล้วเจอครับเอากำจีเพราะเหมือนว่าอาจจะอ่ะแล้ว
ชนะนี่ไงโอ้โห ได้ไหมเขาจะได้ไหม
ทำยังไงดีครับอ๋อและ GK นะครับที่ได้ last kill ไป
ไปได้ครับผม
ตอนนี้
และตอนนี้คะแนน82แล้ว
warp ออกไปนะครับ ไปทาง A ไอ้นี่ครับวินี้เอาแล้วเจากอสุธรรมยิงไปครับผม อาร์ตนักไปเช็คก่อนอ่ะแล้วเหมือนจะมีคนนะครับ GK ยิงแล้วก็หนีออกมาอ่ะแล้วอาร์ตครับเก็บ
เรียบร้อย
ในทางของเฟดไปได้ก่อน
มีตัดคืนได้
โบีครับ trade คืนนะครับกลายเป็น4-4ครับ ไม่เสียมากไม่เสียน้อย เหมือน
โอ้โหเรียบร้อย
เอาละ GK ครับเก็บฮาร์ดไปก่อนจะได้อีกตัวไหม
และโชบี้ตัดได้อีกหนึ่งครับผม
โอ้แล้วโชบี้ครับเก็บได้อีกตัว R7
4 วิ ครับ
เอาแล้วแฟดไปครับ
การยาก
GK เหมือนจะหลบทันนะอ่ะแต่ว่า
โดน
เหมือนจะมี ulti ครับต้องหนีแล้วเอ้าแล้ว ulti ได้ทั้งสองครับผม
เรียบร้อยครับโอ้โห เจคอบ
สุดยอดมากนะครับเจคอบ ulti ได้จงจังหวะสุดๆนะครับ win แรกก็กลายเป็นของแพ้สะกดยังไงไปนะครับ
ได้วินไปครับผม
เก่งมากจริงๆครับ